สักวาใช้ค้นคว้าเวลาอ่าน ตำรา ถูกแล้วคันเหลือเกินต้องรักษา ตำแย ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ชาวประชา ตำรวจ พามาฟังเรื่องราวเขาเล่าขาน ตำนาน เป็นไม้เถาสี่บาทพาดข้างรั้ว ตำลึง คนมักกลัวเขาว่าน่าเย้ยหยัน ตำหนิ รวมหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเข้าด้วยกัน ตำบล ทุกคนนั้นหวังได้อะไรเอ่ย สุดท้ายก็อยากได้ ตำแหน่ง